ขอกราบสวัสดีนะครับทุกคนวันนี้อยู่กับช่อง Doggy Back นะครับ โอ้ยแล้ววันนี้เราก็อยู่กับอนิเมะที่มีชื่อเรื่องว่าดาบพิฆาตอสูรนะครับผมหรือ Demon Slayer ของเรานั่นเองครับ ซึ่งอนิเมะเรื่องนี้นะครับผมได้รับความนิยมอย่างมากในยุคสมัยนี้ครับ ใครที่ไม่รู้จักเนี่ยโอ้โหบอกเลยว่าพลาดมากๆนะครับผมและที่สำคัญนะครับผม วันนี้ที่แมนจะมารีวิวเนี่ยเราไม่ได้มารีวิวในติ่งของ Demon Slayer นะแม่มารีวิว ในฝ่ายของคนที่ไม่เคยดูแล้วก็ไม่เคยที่จะสนใจอนิเมะเรื่องนี้เลยนะครับผมเดี๋ยวจะพูดถึงประสบการณ์แล้วก็ความรู้สึกตั้งแต่แรกครับที่ได้เจออนิเมะเรื่องนี้จนได้เปิดใจเข้ามาลองชมดูนะครับผมซึ่ง บอกกันเลยว่าแมนเนี่ยเริ่มดูจากภาค The Movie นะครับผม รถไฟสู่นิรันดร์นะครับไม่ได้เริ่มดูจากอนิเมะซีซั่น1นะแล้วก็มังงะเนี่ยก็ไม่ได้ตามนะครับผมแต่ว่า The Movie ที่ออกมาเนี่ยมันสร้างความประทับใจให้แมนมากๆจนทำให้แมนเนี่ยต้องไปติดตาม ในมังงะจนถึงตอนสุดท้ายเลยนะครับผมก็ไปหาอ่านแล้วก็มีความรู้สึกอยากจะสะสมนะครับผมมังงะ ของประเทศไทยนะที่เป็นตีพิมพ์ไทยนะครับผมทุกเล่มเลยตรงนี้มีแผนที่จะซื้ออยู่แล้วเป็นการสนับสนุนอนิเมะเรื่องนี้นะครับผมเอาล่ะเดี๋ยวเรามาเข้าเรื่องกันดีกว่าว่า ดาบพิฆาตอสูรเนี่ยมันมีดีตรงไหนทำไมถึงได้รับความนิยมแล้วตอนนี้รายได้นะครับผมน่าจะทะลุอนิเมะตำนานอย่างวันพีซไปแล้วนะครับผมซึ่งก่อนหน้านี้วันพีซเนี่ยเป็นการ์ตูนอมตะที่สร้างรายได้ถล่มทลาย มากที่สุดในโลกเลยก็ว่าได้นะครับผมซึ่ง มันถือว่าเป็นการ์ตูนขึ้นหิ้งอีกเรื่องหนึ่งนะครับผมแต่ว่า ทางด้านดาบพิฆาตอสูรเนี่ยสามารถโค่นสถิตินั้นลงไปได้ก็เดี๋ยวมาพูดคุยกันดีกว่าว่าเพราะอะไรนะครับผมแล้วจุดเด่นของดาบพิฆาตอสูรเนี่ยมีตรงไหนที่น่าติดตามนะครับอันนี้บอกก่อนนะคนที่เป็น แฟนติ่งดาบพิฆาตอสูรเนี่ยต้องขออภัยไว้ก่อนนะเพราะแม่อาจจะพูดอะไรที่ไม่ถูกใจหรืออาจจะขัดใจไปบ้างเพราะแมนก็เพิ่งมาติดตามนะครับไม่ได้แบบว่าเป็นติ่งแล้วก็ติดตามได้ลึกอะไรขนาดนั้นรายละเอียดในเนื้อเรื่องหรือการสปอยบางอย่างเนี่ยอาจจะไม่ได้แม่นยำแล้วก็อาจจะผิดพลาดไปบ้างนี่ต้องพูดกันนะตรงนี้ก่อนเลยนะครับผมแล้วก่อนจะเข้าไปชมคลิปนะครับฝาก1ไลค์1แชร์เป็นกำลังใจให้กับแมนด้วยนะครับโอเคไปลุยกันเลยดีกว่า ครับผมก็อย่างแรกเลยนะครับพูดถึงเนื้อเรื่องก่อนดีกว่าเนาะดาบพิฆาตอสูรก็เป็นแนวนักล่าอสูรครับเผื่อแบบเผื่อนอะไรก็จะคล้ายๆนะพวกอนิเมะที่เป็นการล่าอสูรแบบทั่วๆไปนะครับที่มันค่อนข้างจะมีเยอะสำหรับการล่าอสูรแบบนี้นะครับในอนิเมะเนาะแต่ที่ต่างไปนะครับก็จะเป็นเรื่องของยุคสมัยนะครับผมแล้วก็เรื่องของ เขาเรียกว่าอารมณ์ของเนื้อเรื่อง นะครับเพราะว่าจากที่แมนได้ดูเนี่ยเนื้อเรื่องส่วนใหญ่จะดึงอารมณ์ไปทางดราม่า มากกว่านะครับผม มันจะค่อนข้างที่จะดึงดราม่าเยอะมากๆนะครับ แต่ว่าตอนที่มีการ fighting กันหรือว่าการสู้เนี่ยมันก็ สร้างความสนุกหรือความมันนะครับผมความบันเทิงได้ในระดับหนึ่งเลยถือว่าแบบติดตาติดใจเลยฉากประทับใจในแต่ละฉากเนี่ยของพระเอกที่สู้เนี่ยบอกเลยว่าโอ้โหมันตราตรึงในสายตาและความทรงจำของทุกคนแน่นอนนะครับผม ก็อย่างที่บอกไปครับผมความแตกต่างที่ทำให้ดาบพิฆาตอสูรมันแตกต่างจากอนิเมะล่าอสูรเรื่องอื่นแมนว่าน่าจะเป็นเรื่องอารมณ์ของตัวละครแล้วก็ เรื่องของปมหลังของตัวละครนะครับผมซึ่ง ในความอันนี้เป็นความคิดส่วนตัวแมนนะครับผม ในดาบพิฆาตอสูรเนี่ยมันจะมีหน่วยเรียกว่าหน่วยพิฆาตอสูรใช่ไหม หน่วยพิฆาตอสูรเนี่ยแมนรู้สึกว่าทุกคนเนี่ยมันมีเป้าหมายเดียวกัน มันมีเป้าหมายเดียวกันแล้ว มันมีปมหลังที่คล้ายๆกันนะคือทุกคนมีปมหลังที่เจ็บปวดครับผมแล้วก็มีเป้าหมายที่ชัดเจนเหมือนกันว่าต้องการจะกำจัดอสูรให้หมดไปจากโลกนี้เพื่อเอาชีวิตที่สงบสุขแล้วก็แบบ มีความสุขแบบธรรมดาคนทั่วไปกลับมาให้กับโลกนี้นะครับซึ่งตรงนี้เป้าหมายค่อนข้างชัดเจนนะครับซึ่งทันจิโร่หรือพระเอกของเราก็มีเป้าหมายแบบนั้นด้วยเพราะครอบครัวเขาโดนอสูรฆ่าไปเนาะเหลือแค่เนซึโกะที่เป็นอสูรนะครับซึ่ง เขาก็จะ หาทุกวิถีทางแหละให้น้องกลับมาเป็นมนุษย์เหมือนเดิมแล้วก็กำจัดอสูรที่สร้างความชิบหายให้กับโลกนี้ให้หมดนะครับนะ ต่อมาครับผมซึ่ง อย่างที่บอกไปว่าแมนไม่ได้เริ่มดูจากอนิเมะซีซั่น1นะครับผมแมนเริ่มดูจาก ภาค The Movie ที่เพิ่งเข้าโรงภาพยนตร์จนตอนนี้มันน่าจะประมาณเดือนนึงแล้วแมนว่าทุกคนน่าจะชมแล้วก็เข้าไปรับชมกันหมดแล้วน่าจะพูด spoil ได้ในบางช่วงบางตอนนะครับใครที่ยังไม่ได้รับชมก็ไปดูกันนะบอกเลยว่าเป็นอนิเมะที่น่าประทับใจมากๆเลยซึ่งไอ้รถไฟสู่นิรันดร์เนี่ยนะมันเป็นเขาเรียกว่าตอนแรกของแมนนะสำหรับดาบพิฆาตอสูรซึ่งพอดูไปเนี่ยอย่างแรกที่ประทับใจคือเอฟเฟกต์ครับผม Special Effect ค่อนข้างสวยงามมากแล้วก็อารมณ์ของ หนังเนี่ยมัน คือหลายๆอย่างมันรวมออกมาแล้วคือมันดีครับผมเราไม่พูดถึงเรื่องของ การพากย์ <laughs> ที่เป็นดราม่ากันนะครับผมอันนั้นเราจะไม่พูดเนาะซึ่งแมน ก็ยอมรับว่า มันไม่ได้ใส่ใจในจุดที่มันเป็นจุดด้อยนะสำหรับ The Movie นี้ แมนโฟกัสหลักๆก็คือทางด้านของ เคียวชูโร่นะครับผมนะซึ่งไอตัวดาบไฟแมนก็ไม่รู้แมนพูดชื่อถูกป่ะนะไอเคียวชูโร่เนี่ย มันน่าจะเป็นตัวที่แบบว่าดึงแบบว่า เขาเรียกอารมณ์หลักของภาคนี้เลยก็ว่าได้นะครับซึ่ง ตัวละครตัวนี้มันมีอะไรที่ เหมือนจะเป็น จุดเริ่มเข้าสู่ซีซั่น2ที่ดีมากๆนะครับ นะอย่าง ภาค ขบวนรถไฟแห่งนิรันดร์เนี่ยจำชื่อภาคไม่ถูกอันนี้ต้องขออภัยด้วยนะ หลักๆของมันเนี่ยอารมณ์ที่แมนรู้สึกว่าทำให้ประทับใจก็คือ หน่วยพิฆาตอสูรเนี่ยมันเป็นแค่คนธรรมดาครับซึ่งจะต้องสู้กับอสูรมันมีคำหนึ่งที่ทันจิโร่พูด แล้วเรารู้สึกว่าเฮ้ย เราอินไปกับการ์ตูนเรื่องนี้เฮ้ยเราอยากจะติดตามต่อก็คือทันจิโร่มันได้ตะโกนบอกกับอาซาบุสะปะ นั่นแหละ มันได้บอกไออสูรนะครับข้างขึ้นนะ ว่าถึงแม้นะครับหน่วยพิฆาตอสูรเนี่ยจะเป็นแค่มนุษย์ธรรมดานะครับผมอวัยวะที่เสียไปเนี่ยก็ไม่สามารถงอกขึ้นมาได้นะครับผมแต่ว่าเขาก็ยังยืนหยัดที่จะต่อสู้นะ เพื่อคนที่อ่อนแอกว่าอะไรประมาณนี้ซึ่งตรงเนี้ยมันทำให้เราอินตามไว้ว่าเออว่ะ มันต่างจากอนิเมะล่าอสูรเรื่องอื่น ซึ่งอนิเมะล่าอสูรเรื่องอื่นเนี่ยหลายๆเรื่องน่ะมันก็จะมีแบบว่าพลังพิเศษนะของตัวเอก ซึ่งตรงนั้นอ่ะมันก็จะทำให้เราสนุกในการ ดูฉากแอคชั่นมากกว่าแต่ ดาบพิฆาตอสูรคือทุกคนมันเป็นแค่คนธรรมดาครับผมซึ่งมันทำให้เราอินว่าเฮ้ย ในหน่วยพิฆาตอสูรเนี่ยมันมีใจที่เตรียมพร้อมที่จะตายได้ทุกเมื่อเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นพวกเสาหลักหรือพวกทันชิโร่เนี่ยคือมันยอมที่จะเสียสละชีวิตแล้วก็ยอมที่จะต้องเสียอวัยวะของตัวเองในการสู้รบกับอสูรนะครับผมมันรู้อยู่แล้วว่าจะต้องมีสักวันที่ตัวเองอาจจะต้องพิการอาจจะต้องตายนะครับแต่ทุกคนก็ยังหยิบดาบเพื่อจะสู้กับอสูรนะเพื่อไม่ให้คนที่มันอ่อนแอกว่าเดี๋ยวจะต้องมาโดนกินโดนฆ่าแล้วก็ต้องเจอกับเรื่องร้ายๆเหมือนกับพวกเขาอะไรประมาณนี้ซึ่ง ไอ้ภาค รถไฟสุดนิรันดร์เนี่ย ทางด้านของเคียวจูโร่มัน ทำในจุดเนี้ย แบบยังไงได้ดีอ่ะมันทำให้เราเห็นภาพได้ค่อนข้างชัดนะครับเพราะว่าเคียวจูโร่เอาจริงๆถามว่าสู้ อาซากุสะได้ไหม มันสู้ไม่ได้นะเอาจริงๆมันสู้ไม่ได้ครับแต่ว่ามันก็ยังยืนหยัดที่จะสู้แล้วไม่ยอมให้คนที่อยู่ในละแวกนั้นตายสักคนรวมถึงตัวของทันจิโร่ด้วยนะครับถึงแม้มันรู้อยู่แล้วว่าตัวเองจะต้องตายนะครับแต่ก็ขอเอาชีวิตเนี้ยปกป้องคนที่ มันยังเป็นต้นกล้าที่ยังจะต้องเติบโตต่อไป ก็อย่างที่เขาบอก ทำหน้าที่เสาหลักของเขานะครับ ไม่ยอมให้คนรุ่นหลังต้องมาตายในที่แบบนี้ก็คือมัน เป็นอะไรที่ค่อนข้างซึ้งกินใจแล้ว การตายของ ไอเคียวชูโร่เนี่ยมันก็ทำให้เราเห็นแล้วว่าเฮ้ย พวกพิฆาตอสูรพวกหน่วยพิฆาตอสูรมันก็เป็นแค่คนธรรมดานะที่ไม่จะตายวันไหนก็ไม่รู้นะครับผมแต่มันไม่เคยทิ้ง อุดมการณ์ของมันเลยนะที่จะกำจัดอสูรให้หมดไปนะครับผมซึ่งตรงเนี้ย มันทำให้แมนเฮ้ยเปิดใจแล้วว่าเอ้ย การ์ตูนเรื่องนี้มันมีอะไรที่ต่างจาก การ์ตูนอนิเมะการล่าอสูรที่เราเคยดูมานะครับผมซึ่งตอนแรกที่เพื่อนแมนน่ะนะ ชวนที่จะดูเรื่องนี้แมน รู้สึกว่ามันก็แค่แมนเป็นคนที่เป็นอะไรแบบ เป็นการอินกับอนิเมะยากมากนะครับด้วยความที่เราอ่ะ เป็นคนขี้เบื่อด้วยนะเวลาเราดูแนวเรื่องแล้วมันเฮ้ยมันก็ แนวเรื่องเดิมๆมันก็แค่ล่าอสูรสุดท้ายก็ ไปฆ่าหัวหน้าไปฆ่าบอสจบ happy ending ไม่มีอะไร แต่พอเอาเข้าจริงๆพอมาดูภาค The Movie มันทำให้เรารู้สึกว่าเฮ้ยมันต่างกับตัวเรื่องนี้มันต่างนะครับผมอารมณ์ที่เรามีร่วมเนี่ยมันใกล้เคียงกับอารมณ์จริงๆแล้วก็คนหรือว่าตัวละครในอนิเมะเนี่ยมัน ให้ความรู้สึกใกล้กับความเป็นจริงค่อนข้างมากครับทำให้เรารู้สึกเฮ้ยเราอินตามว่ะแล้วในช็อตนั้นก็บอกเลยว่าน้ำตาไหลมันเป็นช็อตที่ประทับใจนะครับผม ไอช็อตที่เคียวชูโร่ตายนะมันค่อนข้างที่จะประทับใจเราก็เลยกลับ <laughs> มาเสร็จปุ๊บเราไล่ดูตั้งแต่ตอนที่1ซีซั่น1เลยนะครับ พอเราได้ดูไปเนี่ยเรา ก็ยิ่งประทับใจแล้วก็อยากจะไหลต่อไปทางมังงะแล้วก็เรียบร้อยครับ <laughs> ก็ไล่อ่านมังงะนะครับผม แต่ว่าอาจจะอันนี้บอกก่อนนะว่าอ่านในเว็บเนี่ยมันเป็นอะไรที่มันผิดลิขสิทธิ์นะจริงๆเราต้องสนับสนุนทางด้านของ การ์ตูนที่เป็นทางด้านของ Official จริงๆนะครับผมก็คือแต่ว่าส่วนตัวแมนนะคือจะสนับสนุนอยู่แล้วคือแมนกะจะซื้อให้ครบเซตอยู่แล้วแต่ว่าตอนนี้ยังหาอยู่ใครที่แบบว่ามีครบเซตตั้งแต่เล่มแรกถึงเล่มสุดท้ายเนี่ยแมนก็จะ ซื้อมาเก็บไว้นะครับเพราะว่ามันเป็นอะไรที่ดีมากจริงๆสำหรับอนิเมะเรื่องนี้แล้วก็ทางด้านของนิยายแมนก็จะสนับสนุนด้วยนะครับแต่อย่างที่บอกครับเราก็ไปทำผิดในเรื่องของลิขสิทธิ์มาจนเราดูเนื้อเรื่องถึงตอนสุดท้ายแล้วก็คือรู้ถึงตอนจบแล้วมันยิ่งทำให้เรารู้สึกว่าการ์ตูนเรื่องนี้มันเป็นอะไรที่แบบ ควรจะเก็บไว้ในความทรงจำจริงๆซึ่งแมนไม่อยากจะ spoil ในตอนหลังๆนะแต่อาจจะพูดได้ว่าสิ่งที่แมนคิดว่ามันจะไม่มีในการ์ตูนเรื่องนี้มันกลับมีสิ่งที่คิดว่าเฮ้ยการ์ตูนล่าอสูรทุกๆเรื่องมันก็มีเหมือนกันแต่การ์ตูนเรื่องนี้มันแตกต่างออกไปนะครับผมไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ ความเขาเรียกว่าความสมจริงแล้วก็ อะไรหลายๆอย่างที่มันเกิดขึ้นในการ์ตูนเรื่องนี้นะมันทำให้เรารู้สึกอินแล้วก็รู้สึกรักตัวละครในการ์ตูนเรื่องนี้มากๆนะครับนะอย่าง ยกตัวอย่างง่ายๆว่าเฮ้ย การที่ การ์ตูนหลายๆเรื่องเนี่ยที่มันเป็นเกี่ยวกับการล่าอสูรเนี่ยมันเจออสูรเนี่ยมันแทบจะ พิการน้อยมากนะอันนี้จริงๆอันนี้ที่แมนดูมาแทบจะพิการน้อยมากนะครับผมแต่ว่าในเรื่องนี้เราจะได้เห็นเลยว่าคนที่ต่อสู้แม้จะมีชีวิตรอดนะครับผมนะสำหรับหน่วยพิฆาตอสูรเนี่ยสุดท้ายเขาอาจจะต้องอยู่ด้วยการขาดแขนขาดขาหรืออาจจะพิการนะบางคนอาจจะต้องแบบ เสียอะไรหลายๆอย่างไปนะครับผมแต่ พวกเขาเหล่านั้นมันพร้อมที่จะเสียนะ มันพร้อมที่จะเสียอยู่ตลอดเวลาคือทำใจไว้อยู่แล้วอ่ะคือ มันต้องแบบเตรียมใจมากๆอะนะ ก็ทำให้แบบเอ้ยเรารู้สึกอินกับการ์ตูนเรื่องนี้ครับแล้วก็ ยังไม่รวมกับ พวก อสูรต่างๆที่มีปมหลังตอนเป็นมนุษย์ที่ค่อนข้างน่าสงสารหลายๆตัวนะครับซึ่ง เอาจริงๆแล้วมันทำให้การ์ตูนเรื่องนี้ยิ่งมีกิมมิคแล้วก็มี detail ที่น่าติดตามเพิ่มขึ้นไปอีกนะครับไม่ใช่แค่ฝ่ายทางด้านของ หน่วยพิฆาตอสูรแต่ทางด้านของอสูรเองก็มีอะไรที่น่าติดตามนะครับอย่างเช่นตัวที่ ทุกคนน่าจะจำได้ขึ้นใจก็คือตัวของครุยเหรอครุยปะไอตัวนั้นอ่ะที่มันโดนทางทันจิโร่ตัดคออ่ะ แล้วตายอ่ะที่ตอนนั้นทันจิโร่มันใช้ปานตะวันมั้ง นั่นแหละ น่าจะใช่มันน่าจะชื่อคุยนั่นแหละไอตัวนั้นเอาจริงๆก็ตอนแรกเราก็รู้สึกว่าเฮ้ยมันแบบทำไมมันแลดูไร้เหตุผลอะไรอย่างนี้ตอนเป็นอสูรนะแต่พอเราได้มารู้ปมหลังจริงๆก็น้ำตาไหลนะจริงๆก็สงสารนะก็มันทำให้เฮ้ยเราอยากจะรู้ว่าแล้วอสูรตัวอื่นๆล่ะ นะทำไมมันต้องเป็นอย่างนี้อย่างนี้มันเจอเรื่องอะไรมาบ้างมันทำให้การ์ตูนเรื่องนี้น่าที่จะติดตามมากๆแล้วบอกเลยว่าถ้าเป็นไปได้ช่วยกันสนับสนุนลิขสิทธิ์แท้ด้วยนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจให้กับอาจารย์ที่แต่งการ์ตูนเรื่องนี้นะครับแล้วก็เป็นกำลังใจให้กับทีมงานที่ แปลไทยให้เราอ่านด้วยไงก็สนับสนุนของแท้กันเนาะโอเค ซึ่งตอนจบเนี่ย บอกเลยว่า แบนโอเคนะจบแบบนี้มันถือว่าโอเคมากๆแต่มันเป็นตอนจบที่โอเคมากๆมากๆที่สุดแล้วก็ มีคอมเมนต์หลายๆคอมเมนต์นะครับที่แมนไปดูตามเพจต่างๆบอกว่ามันก็คล้ายๆกับเรื่องโตเกียวกูลแหละอันนี้แมนบอกเลยว่าไม่คล้ายเลย <laughs> ไม่คล้ายเลยแล้วไม่ได้มีความเหมือนเลยนะครับ ซึ่ง โตเกียวกูลเนี่ยในความรู้สึกส่วนตัวนะครับแมนว่าเขาอะโฟกัสไปที่ทางด้านของพระเอกหรือไอตัวของ คาเนกินะครับผมใช่คือการ์ตูนเรื่องโตเกียวกูลเนี่ยมันจะโฟกัสไปที่ตัวของคาเนกิซะส่วนใหญ่เพราะตัวคาเนกิมันเหมือนจะเป็นตัวแกนหลักในการดำเนินเรื่องซะมากกว่าแต่ดาบพิฆาตอสูรเนี่ยมันให้ความสำคัญของตัวละครแทบจะเท่าๆกันเลยแม้แต่ฝ่ายของอสูรเนี่ยก็มีความสำคัญไม่แพ้กันมันทำให้ทุกตัวละครมีความหมายและเนื้อเรื่องทุก กิริยาบถของเรื่องนี้มันเดินต่อไปได้แบบได้น่าติดตามอ่ะมันไม่ดูแบบอะไรครับเนี่ยคือทุกตัวมีปมหลังทุกตัวมี story นะครับผมมันทำให้การ์ตูนเรื่องนี้ค่อนข้างที่จะ ครบนะทุกอย่างนะครับผมแต่ว่า ก็อันนี้ก็แล้วแต่แนวคนชอบด้วยนะครับผมนะวันนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันนะถ้าอยากให้แมนมาพูดถึงเรื่องดาบพิฆาต ดาบพิฆาตอสูรอีก ไม่ว่าจะเป็นการ spoil หรือพูดถึง character ตัวละครแต่ละตัวละครนะครับ ก็คอมเมนต์บอกได้ เดี๋ยวเราจะมาพูดคุยกันแล้วกันนะครับ ผมก็ฝากเป็นกำลังใจให้แมนด้วยนะครับสำหรับใครที่ยังไม่ได้ เข้าไปรับชมนะครับผมดาบพิฆาตอสูร The Movie นะครับผมรถไฟสู่นิรันดร์ก็อย่าลืมไปชมกันด้วยนะ ไม่รู้ว่าตอนนี้ออกจากโรงหรือยังนะ ถ้าออกจากโรงแล้วก็รอทางด้านของน่าจะ พวก Netflix เขาน่าจะเอามาลงให้ แต่ไม่รู้ว่าเมื่อไหร่นะครับ เป็นตอนที่แมนรู้สึกว่าน่าจะเปิด หัวใจของใครหลายๆคนที่ยังไม่รับการ์ตูนอนิเมะเรื่องนี้เข้าไปนะครับผมอาจจะทำให้เราเปิดในจุดนั้นได้นะครับผมซึ่งบอกเลยว่าประทับใจนะครับผมโอเค ยังไงก็ฝากติดตามช่อง Doggy Bag กันด้วยนะครับผมยังไงคลิปหน้าจะเป็นอะไร แล้วก็กดกระดิ่งติดตามไว้นะครับ จะได้มาคุยกันอีก วันนี้ก็ประมาณนี้แล้วกัน เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ